คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวที่8จะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า318จะน้อยกว่า589 5 8 9จะน้อยกว่า7 2 3 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าอเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเ้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตัวนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช้เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปากกลัก10บล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1ตุลาคม2567สําหสำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่6บวกด้วยแถวที่12บวกด้วยแถวที่13สองครั้งและบวกด้วยแถวที่14ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับปากหลัก10ล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16เมษายน2565ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1เมษายน2565 8 8บวก8เป็น16 16บวก7เป็น23 23บวก7เป็น30 สามสบวก3เป็น33ก็จะได้เลขดับ3เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16เมษายนสองพั 65, ออก5 8 3ไม่ตรงกับ5ดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง37ได้เลขดับ5 5ก็ไม่ตรงกับ3ดับปักหลักสิล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบล่างงวดวันที่1ตุลาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16กันยายน2,567 2บวก0เป็น2 2บวก4เป็น6 6บวก4เป็น10 10บวก0เป็น10ก็จะได้เลขดับ0ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่8บวกด้วยแถวที่13 3ครั้งและบวกด้วยแถวที่16ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16เมษายน2565ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่1เมษายน2,565 9บวก7เป็น16 16บวก7เป็น23 23บวก7เป็น30 30บวก8เป็น38ก็จะได้เลขดับ8เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16เมษายน2,565ออก58 8. ไม่ตรงกับ5ดับปักหลัก10บล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง3 7ได้เลขดับ8 8ก็ไม่ตรงกับ3ดับปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบล่างงวดวันที่1ตุลาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16กันยายน2567 0บวก4เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก9เป็น21ก็จะได้เลขดับ1ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่6บวกด้วยแถวที่10บวกด้วยแถวที่15บวกด้วยแถวที่16และบวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลัก10ล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16เมษายน2565 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1เมษายน2,565 8บวก5เป็น13 13บวก8เป็น21 21บวก8เป็น29 29บวก0เป็น29ก็จะได้เลขดับ9เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16เมษายน2,565ออก5 8 9. ไม่ตรงกับ5ดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนเเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง3 7ได้เลขดับ4 4ก็ไม่ตรงกับ3ดับปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบล่างงวดวันที่1ตุลาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ2บวกสอเป็นส 4ีบวกแเป็น12 12อบวกเเป็น21 21ิบเวกเเป็น28ก็จะได้เลขดับแถ้าชอบก็แคบหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดประกลัาหน่วยล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด0% 10เ,เ,เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแต่มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดยไลน์ไอของผมนะครับ ad 9 hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR วอารคเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงศ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อตอไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนในบุลนยเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยลายไอดีของผมนะครับ Ad 812 cx w q b มีมีนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน qr code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปักสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ